แม้ว่าจะยังไม่มีประกาศใหม่เกี่ยวกับสถานการณ์ด้านสุขภาพของพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ตามแหล่งข่าวที่เป็นความลับภายในโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ มีแนวโน้มว่าบ่ายวันนี้หรือพรุ่งนี้ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาจะเสด็จออกจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ เพื่อเสด็จกลับพระบรมมหาราชวังต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ที่ใกล้ชิด เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ได้เข้าเฝ้าพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ณ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ แต่ไม่มีใครเปิดเผยพระพลานามัยที่แท้จริงของพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ทำให้มีข่าวลือว่าพระพลานามัยไม่ค่อยดี แต่เมื่อสามวันก่อน พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ หลังจากเข้าเฝ้าพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาแล้ว พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติทรงหยุดสนทนากับทุกคน มีคนทูลถามพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติว่า พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเป็นอย่างไรบ้าง ดีขึ้นครับ ดี ไม่น่ากังวล เจ้าฟ้าทีปังกร ทรงพระดำรัสตอบพสกนิกรที่ทูลถามถึงอาการพระประชวรของเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา จะเห็นได้ว่าพระพลานามัยของเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาทรงหายเป็นปกติดีแล้ว และพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาพร้อมเสด็จออกจากโรงพยาบาลจุฬากลับสู่พระบรมมหาราชวัง ขณะนี้สมาชิกราชวงศ์ไทยทุกพระองค์ต่างมุ่งเตรียมความพร้อมต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างเต็มที่ โอกาสที่ท่านเจ้าคุณพระสินีนาฏจะกลับจากเยอรมันด้วย มีเพียงพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเท่านั้นที่ทรงประทับรักษาพระอาการอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ แพทย์เผย พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงสามารถเสด็จกลับพระราชวังฉลองปีใหม่กับทุกคนได้ บุญกุศลที่พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงสร้างไว้ได้แปรเปลี่ยนเป็นแรงใจที่จะช่วยให้พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาผ่านพ้นช่วงเวลาอันยากลำบากนี้ไปได้ ทรงคุกเข่าคุยกับพสกนิกรเป็นพระจริยวัตรอันงดงาม สืบทอดจากสายพระโลหิต